หว่านกายนาหว่านตมมาครับ นาหว่านตมก็เกิดดีอยู่ครับ แต่ว่ามาว่าหั่นนกเขาจั่งใดจั่งหลายแท้นะครับ นกเขาหมู่ละเกือบ 100 โตครับว่าหั่น มากินข้าวนี่บ่ หรือกินหยังนะครับ สองไฮ่ ไฮ่หนึ่งหว่านตม ไฮ่หนึ่งแช่ข้าวมา ไฮ่หนึ่งบ่แช่นะครับ หากว่านกเขาเต็มอยู่ บ่เคยเห็นหลายปานนี้นะครับ ส่วนไฮ่นี้บ่ได้ไถเอาครับ มันเป็นทางน้ำ ปีนี้บ่เฮ็ดนะครับ เดี๋ยวสิลัดไปเบิ่งทางหลังพุ้น ข้าวเกิดบ่นะครับ หรือจัดการน้ำจั่งใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ มีฮอยคนเขามาตัดต้นติ้ว โตเทิงๆ นี่พอเบิ่งครับ มันระบายน้ำออกได้ แต่ว่าส่วนทางล่างนะครับ เดี๋ยวเราสิตรงไปสุดแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ทางที่เราเคยไป ไปเบิ่งว่ามันเกิดบ่ โอ้ หมุ่นแต่เนาะสุด เละแล้วเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็น่าเบิดฤดูเก็บเห็ดแล้วบ่ครับ คือบ่เห็น บ่ค่อยเห็นนะครับ บ่เห็นในพาข้าว บ่เห็นกิน บ่เห็นขายกันครับ ช่วงนี้ หรืออาจสิมีแต่มีน้อยนะครับ โอ้ ยุงแบบคัก โอ้ย กัดมือแล้ว สิกัดฮอดโทรศัพท์นะครับ เหมือนสุดเป็นแบบสุดข้อมือเลยครับ ระวังแต่มือก็พอ ขาก็สุดนะครับ ฮอดข้อเท้า อุ๊บ โอ้ เละ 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 บ่ได้ใส่รองเท้าแตะมา มีทางน้ำ ทางน้ำมาจากไสเอ่ย มาจากนาเฮาบ่ ไม่ใช่ เห็นเป็นสันๆ ครับ น่าสิเอาน้ำออกได้อยู่ ทุลักทุเลจักหน่อย โอ้ ยืดออกมา เป็นจั่งใด ปั่นไฮ่นี่ไฮ่แรกนะครับ ปั่นแล้วจั่งหว่าน ยังบ่เห็นนะครับ บ่ทันเห็นข้าวงอกออกมา นี่แม่นไกลๆ หุ้ยๆ พุ้นบ่ นี่แม่นตรงกลางทางพุ้น มันบ่ชัดนะครับ ไป ยุงหลายแฮง อู้ย กัดฮอดฝ่ามือ โอ้ย หม่องอื่นบ่เป็นหยังครับ เบิ่งแต่ฝ่ามือกับลูบเบิ่งนำหัวแค่นั้นครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำลง แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับ หลายเติบอยู่ ถ้าสิให้เกิดดีก็น่าสิเอาออกเบิดครับ หาทางเอาออกเบิด หลายครับ เทิงพุ้น เทิงพุ้นก็เห็นหญ้านะครับ โอเคครับ บ่ทันได้เห็นนะครับ คือใต้ฮ่มตัวนี้นี่บ่เห็น บ่ทันได้เห็น โอ้ มี อ๋อ มันเป็นสีๆ แนวนี้ นี่ครับ กำลังส่ำเข็ม เป็นเข็มนี่ เป็นเข็มๆ ซื่อๆ อ๋อ ครับ เบิ่งว่าน้ำสิออกเบิดบ่นะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีก ในอีกจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ จั่งสิพอเบิ่ง โอ้ เป็นขนหุ้ยๆ อยู่พุ้นครับ เออ อยู่สันโน้นนั่น คืออยู่ครับ คืออยู่ โอ้ย แนมเห็นละบาด มาทีแรกบ่เห็น โอ้ นักขี้กระเดียม <laughs> ยุงหลายๆ เอาครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนทางลุ่ม ฝากกดติดตามให้รถไถสายหวานนะครับ แต่ว่าเห็ดมันสิบ่มีดอกนะครับ <laughs> ป่าคักๆ นะครับนี่ โอเคครับ อยู่กัน 7 นาทีครับ สวัสดีครับ